เครื่องมือวาดเส้นตรงหรือ Line นะคะ เส้นเป็นองค์ประกอบพื้นฐานของวัตถุต่างๆ เราสามารถวาดเส้นบนพื้นผิววัตถุ หรือบนพื้นที่ว่างก็ได้นะคะ การใช้เครื่องมือ Line เนี่ยจะมี 2 วิธีด้วยกันก็คือ 1. การวาดเส้นมีขั้นตอนวาดดังต่อไปนี้นะคะ เลือกเครื่องมือวาดเส้นนะคะ หรือ Line เนี่ย แล้วก็คลิกบนพื้นที่ ให้เป็นจุดเริ่มต้น ลากไปยังจุดปลายที่เราต้องการนะคะ แล้วปล่อยเมาส์ เราก็จะได้เส้นแล้วนะคะ ในระหว่างที่เราลากเนี่ย ให้นักเรียนสังเกตตรง status bar ด้านล่างขวานะคะ มันจะแสดงระยะทางของเส้นที่เราลากนะคะ ในขณะที่เราลากเส้นเนี่ย เราสามารถกำหนดความยาวให้เส้นได้เลยนะคะ โดยการที่พิมพ์ตัวเลขเข้าไปเลย สมมติว่าเอาสัก 10,000 เมตรแล้วกันค่ะ เมื่อเรากรอกขนาดความยาวที่เราจะให้ที่เราจะกำหนดเส้นแล้วนะคะ แล้วก็ enter ไปเลย เราก็จะได้เส้นแล้ว เวลาที่เราปล่อยแล้ว เครื่องมือมันยังไม่เปลี่ยนใช่ไหมคะ ให้เรากดปุ่ม ESC ก็จะเป็นการยกเลิกการวาดเส้น หรือว่ายกเลิกการใช้เครื่องมือนะคะ ต่อไปการสร้างพื้นที่ปิดนะคะ ก็จะมีขั้นให้เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ 2 วาดเส้นต่อมาโดยเริ่มจากจุดปลายของเส้นแรกนะคะ แล้วก็วาดต่อไปเรื่อยๆ ให้มันมาบรรจบกันค่ะ เราก็จะได้พื้นที่ปิดแล้ว